ครูก็จะบันทึกนะคะ จะบันทึกไปด้วยนะ คะถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปดู เห็นไหมคะ นะคะ การใช้และการอ่านคำฤรือนะคะ ฤรือคือตรงนี้นะคะ อ่านออกเสียงได้3แบบนะคะ ได้แก่ฤนะคะ อ่านว่าฤก็ได้ ริก็ได้ และอ่านว่าเรอก็ได้นะคะ ถ้าฤนะคะ อยู่หน้าคำนะคะ จะอ่านออกเสียงเป็นฤ นะคะ ถ้าฤตัวนี้อยู่ข้างหน้าจะออกเสียงฤเลยนะคะ เช่น ฤดู ฤดีนะคะ ทีนี้จะอ่านออกเสียงริในกรณีไหนบ้างนะคะ เมื่อผสมกับพยัญชนะ6ตัวนี้จะออกเสียงเป็นริ6ตัวนั้นก็คือกอไก่ตอเต่าทอทหารปอปาสอศาลา แล้วก็สอเสือนะคะ เช่นทฤษฎีนะคะทอทหารใช่ไหมกอไก่กฤษณา ตอเต่าตรินนะคะ ถ้าอ่านออกเสียงฤในกรณีที่ผสมกับพยัญชนะ5ตัวก็คือมี คอควายนอหนู พอพานมอม้าหอหีบนะคะ เช่นคำว่า พฤติกรรม คฤหาสน์ หฤหัน นะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะ ที่บอกว่าอ่านออกเสียงริจะมีกอไก่ตอเต่าทอทหารปอปาสอสาราแล้วก็สอเสือ เด็กๆดูนะคะ จะออกเสียงถ้าออกเสียงริเนี่ยคือควบกับกอไก่ไปเลยนะคะ เป็นอย่างคำนี้จะอ่านว่าอังกฤษ คำนี้ก็จะเป็นทอทหารก็จะเป็นทฤษฎีนะคะ ทฤษฎี แบบนะคะ คำนี้ปอปานะคะ อ่านว่าปริศดาง ปริศดางเป็นคำราชาศัพท์แปลว่าหลัง นะคะ หลัง ส่วนหลังนั่นเองนะคะ อ่านคำนี้ต่อเต่าก็จะอ่านว่าตรินนามัย หมายถึงสนามหญ้านะคะ เคยได้ยินไหมสนามม้านางเลิ้งในกรุงเทพเราเรียกว่า พระราชตรินนามัยนะคะ สนาม ราชตรินนามัยนะคะ แต่ตอนนี้ปิดไปละนะคะ สนามนี้นะคะ ต่อไป ถ้ามาผสมกับคอควายนอหนูพอพานมอม้าหอหีบจะอ่านออกเสียงว่าฤนะคะเช่นอ่ะเดือนนี้เห็นไหมคะเดือนอะไรคะเราจะอ่านว่าเดือนพฤศจิกายนนะคะกับอีกเดือนหนึ่งเดือนอะไรคะเดือนพฤษภาคมก็เหมือนกันนะคะพฤกษาเห็นไหมคะพฤกษาอ่านว่าพฤกษาตามหลังมอม้าคำนี้จะอ่านว่ามฤคทายวันมฤคทายวันคือสวนที่พระพุทธเจ้าทำไมคะสวนมฤคทายวันนะคะในพุทธประวัตินะคะเป็นสวนที่เป็นประวัติเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าจะมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นนะคะต่อไปเด็กๆดูนะคะจะมีหนึ่งคำเท่านั้นนะคะในภาษาไทยที่อ่านออกเสียงเรอคำนั้นก็คือคำว่าเลิกนะคะอ่านว่ารอเออกอเลิกนะคะทีนี้ไปฝึกอ่านนะคะคำฤรือกันถ้ากอไก่นะคะถ้ากอไก่นะคะจะอ่านควบไปเลยนะคะกอไก่จะออกเสียงอะไรคะริใช่ไหมคะเราจะสะกดควบไปเลยนะคะเวลาสะกดจะเป็นกรออิดอกริดสออะสะหอนออาหนาอ่านว่ากฤษณาคำนี้นะคะก็จะเป็นกรออิตอกริดอ่านว่ากริดคำนี้ก็จะเป็นทอทออิดอทิศสออะสะดออีดีอ่านว่าทฤษฎีนะคะทฤษฎีถ้าพอพานนะคะจะออกเสียงอะไรคะตามหลังพอพานเสียงรึจะเป็นเสียงรึนะคะเป็นเวลาสะกดก็จะเป็นพรออึสอพฤษสออะสะจออิกอจิอ่านว่าพฤศจิหรือเดือนพฤศจิกายนนั่นเองคำนี้นะคะพรออึกอพฤกสออาสาอ่านว่าพฤกษาคำนี้พรออึดอพฤษตออิติกออัมกรรมอ่านว่าพฤติกรรมคำนี้ที่ครูบอกว่าเป็นคำเดียวที่จะอ่านออกเสียงว่าอะไรคะเลิกนะคะคำนี้ก็อ่านว่ารอสะกดว่ารอเอกอเลิกนะคะเวลาสะกดจะสะกดว่ารอเอกอเลิกนะคะอ่านว่าเลิก
ครับมีเพื่อน
ถ้าฤ หน้าคำตัวฤมาอยู่หน้าคำจะอ่านว่าฤนะคะฤดูฤฤดีนะคะเวลาสะกดรออึฤดออูดูฤดู
มีเพื่อน
รออึรึดออีดีฤดีฤดีแปลว่า ใจ รออึรึ ทออะยอไทยอ่านว่าฤไทยคำนี้ก็แปลว่าใจเหมือนกันนะคะอ่ะทีนี้คำนี้ รออิดอริดนะคะอ่านว่าริดนะคะ อ่ะทีนี้ รือนะคะรือตัวนี้อ่านรึนะคะรึอันนี้ยังเป็นรึอยู่นะคะรึรออึรึชออาชาอ่านว่ารึชา แต่ถ้าตัวนี้นะคะเด็กๆดูนะคะรอรึแล้วตามหลังด้วยสระอายาวๆนี้จะออกเสียงว่ารือ ถ้าเป็นแค่ตัวนี้ตัวเดียวจะออกว่ารึออกเสียงว่ารึถ้ามีสระอาตามหลังด้วยรือสีนะคะอ่ะ รออือรือสออีสีอ่านว่ารือสี รออือรือดออีดีอ่านว่ารือดีนะคะรออือรือสออายอสายอ่านว่า รือสาย
ครูครับมีเพื่อนเขาจะเข้าด้วยแต่ครูไม่รับครับ
อ่ะ อ๋อครูสอนอยู่เลยอ่ะใครเอ่ย ใครคะครูยังไม่ได้รับ
น้องขิงหนึ่งครับ น้องขิงกับหนึ่งค่ะ
เข้ามายังคะ จริงๆครูตั้งรับอัตโนมัติไว้แล้วหนึ่ง เข้ามายัง หนึ่งเข้ามายังลูกหนึ่งเข้ามาได้ยัง
ครับ
เข้ามาได้แล้วนะ
เอาละครับ
ขิง
เข้ามาแล้วทันไหมเอ่ยที่ครูสอนไปเมื่อกี้
ไม่ทันครับครูครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถ้าไม่ทันเดี๋ยวทวนให้อีกทีนะคะ
ครับครับ